สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถามว่าเดือนนี้ดาวใหญ่ๆหลายๆดวงนะครับยังมีการเดินวิกลคติดีตรงที่ดาวศุภเคราะห์นั้นเดินปกติมาตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วฉะนั้นก็ถือว่าเป็นผลดีกับชาวราศีกรกฎค่อนข้างมากและมากจริงๆก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับมุมด้านล่างของซ้อมี คิว อาร์ Code อยู่ ท่านใดที่ติดตามช่องของซ้ออยากให้ค่าน้ำร้อนน้ำชาอยากให้ค่ากาแฟนะครับก็สามารถสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้สามารถสนับสนุนช่องซ้อได้ในทุกช่องทางและขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่สแกนมาแล้วนะครับและหลายๆท่านก็ให้ Super Thanks มาขอบคุณมากๆครับส่วนมุมด้านล่างนะครับก็ยังมีช่องทางติดต่อของซ้อท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวอยากจะถามอยากจะถ่ายว่าปีนี้เป็นยังไงการงานจะได้ไหมอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะแต่งงานอยากจะซื้อรถมันจะเป็นอย่างไรสามารถทักทายเข้ามาได้นะฮะมีค่าครูอ่ะไปดูกันก่อนนะครับชาวกรกฎมีความร้อนรนซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรจะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎเลยต้องบอกงี้นิดนึงนะแล้วน่าจะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎไปอีกสักระยะหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วชาวกรกฎไม่ควรจะมีความร้อนรุ่มเพราะว่าชาวกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุของดาวเรือนธาตุน้ำนะครับแล้วดาวเจ้าเรือนตนก็เป็นดาวธาตุดินนะครับฉะนั้นในตรงส่วนนี้มันเป็นบ่งบอกถึงความสงบนิ่งความอดทนความนุ่มนวลความละมุนละม่อมฉะนั้นโอกาสน้อยมากครับที่ชาวกรกฎจะเดือดดาลโอกาสน้อยมากจริงๆที่ชาวกรกฎจะมีอารมณ์ที่ขุ่นมัวน้อยจริงๆที่ชาวราศีกรกฎจะถูกทำนายว่ามีความมุทะลุดุดันแต่รอบนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับและคำทำนายนี้จริงๆมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วและในเดือนมีนาคมนี้ก็ยังบังเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎอยู่และในความเดือดดาลของชาวราศีกรกฎนะครับมันไม่ใช่แค่เดือดดาลแค่ตัวเราคนเดียวคำทำนายนี้ฟาดงวงฟาดงาไปถึงในเรื่องของลูกเต้านะครับโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกับลูกเต้าโอกาสที่จะมีความวุ่นวายกับลูกเต้านะครับมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ซ้อใช้คำว่าวุ่นวายมากกว่าอาจจะมีความวุ่นวายที่แบบเฮ้ยลูกสร้างปัญหาให้ไหมหรือลูกทำอะไรให้เราขุ่นข้องหมองใจไหมหรือลูกทำอะไรให้เราเป็นห่วงเป็นเป็นใยไหมนะครับมากกว่าเพราะดาวปุตตะนั้นอยู่เรือนวินาศแก่ชะตาตนและไม่ได้มีกำลังในชะตาฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็เลยทำให้เรื่องของบุตรหลานอาจจะอยู่ห่างเหินห่างไกลและทำให้ชาวราศีกรกฎมีความเป็นห่วงเป็นใยอาจจะต้องไปมาหาสู่วิ่งไปหาลูกหรือแบบอะไรประมาณนี้นะครับด้วยความเป็นห่วงนะแต่มีโอกาสไหมที่ชาวกรกฎอาจจะกระทบกระทั่งกับลูกเต้ามันมีโอกาสด้วยนะ และคำทำนายนี้มันไม่ใช่แค่กระทบกระทั่งกับลูกเต้านะครับมันยังรวมไปถึงการกระทบกระทั่งกับคนในครอบครัวร่วมสายโลหิต นะครับจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นพี่เป็นน้องหรือแม้แต่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตาทวดก็เป็นไปได้ ฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะความเดือดดาลของชาวกรกฎมันมีเยอะในเดือนนี้ฉะนั้นก็คงต้องควบคุมตัวเอง สะกดกั้นอารมณ์ อย่าให้โมหะจริตโทสะจริตนั้นครอบคุมจิตใจเรา เราต้องละ นิวรณ์ห้าให้ได้ นะเพื่อทำให้จิตนั้นสงบนะครับฉะนั้นกดมันเอาไว้นะแล้วก็ พยายามเอาธรรมะเข้าข่ม และดาวดวงนี้มันไม่ได้จบแค่ทะเลาะกับลูกห่วงลูกทะเลาะกับพี่ทะเลาะกับพ่อเถียงกับแม่มันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ดาวดวงนี้ยังเป็นดาวคู่ชู้อีกด้วย ฉะนั้น ความกำหนัดใดๆของดวงชะตาของชาวกรกฎ จะมากเป็นพิเศษ ถ้าคุณใช้กับคนในบ้านใช้กับแฟนของคุณ มันก็คงไม่แปลกอะไรนะฮะคงไม่มีอะไรที่น่ากังวลใจ แต่ถ้าคุณไปใช้นอกบ้านไปใช้กับคนอื่นที่ไม่ใช่สามีไม่ใช่ภรรยาของคุณ นะครับก็อาจจะเป็นปัญหาได้ด้วยฉะนั้นก็คงต้องบอกว่าเอาล่ะ ก็ถ้ามันมีตรงนี้ขึ้นมามีกำหนัดขึ้นมามีความต้องการขึ้นมาก็ใช้กับคนในบ้านแล้วกันใช้กับแฟนของเราแล้วกัน นะครับอย่าไปซุกซนนอกบ้าน เพราะดวงดาวนั้นมันบ่งบอกถึงดาวคู่ชู้ นะเพราะมันบ่งบอกถึงดาวคู่ชู้เนี่ย ชาวกรกฎมันมีเสน่ห์ลึกๆอยู่ในตัวอยู่แล้ว มันมีความอ่อนโยนมันมีความละมุนละม่อมมันมีเสน่ห์ที่ดึงดูดไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือแม้แต่เพศที่สามเพศที่สี่ มันมีเสน่ห์ลึกๆที่ชาวกรกฎดึงดูด คนให้เข้ามาในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดาย ฉะนั้นดาวคู่ชู้นี้ก็จะเล่นงานชาวกรกฎ นะครับอย่างเจ็บแสบสำหรับคนที่ซุกซนนะ นะครับสำหรับคนที่ซุกซน แต่ถ้าคนที่ไม่ซุกซนคนที่ มีศีลห้าอยู่ในใจก็จะครองตัวได้ง่ายกว่า และพอพูดถึงศีลห้านะครับก็คงขอ พาดพิงไปถึงในเรื่องของสายมูนิดหนึ่ง ดวงชะตาของชาวกรกฎนะครับในช่วงนี้ที่มีความรุ่มร้อนมันมีปัญหามีอะไรเข้ามาแบบสุมๆอยู่ในใจนะ ซออยากให้คุณ สวดมนต์ไหว้พระ ไปไหว้พระขอพร ไปสายมูสักนิดหนึ่ง น่าจะเป็นผลดี นะครับเดือนมีนาคมนี้ถ้าไปสายมูก็น่าจะเป็นผลดีจะไปไหว้พระที่ไหนเลื่อมใสศรัทธาที่ไหนนะครับไปสักหน่อย ขอพร ขอให้เราสำเร็จ ขอให้หน้าที่การงานนั้นผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ ขอให้เศรษฐกิจการเงินการทอง และการดำเนินชีวิตคู่ มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับท่านใดที่สายมูนะครับแนะนำเลยนะครับจะแก้ชงจะอะไรก็แล้วแต่เลยเอาที่สบายใจ นะ รวมไปถึงนะครับ มันก็รวมไปถึงท่านใดที่กำลังจะ สร้างบุญใหญ่ นะครับเช่นจะบวชไหม ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่หรือจะไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารซ้อก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับจะไปปล่อยนกปล่อยปลาไปอะไร ก็เป็นกุศลบุญแก่ชาวกรกฎเอง นะฉะนั้นก็ดีใจด้วยนะครับท่านใดที่เป็นสายบุญ นะครับไม่ให้ ความที่ หมกมุ่นความวุ่นวายในจิตใจหรือที่เขาเรียกว่าละนิวรณ์ห้านะครับ ได้นะครับก็น่าจะเป็นผลดีกับชาวกรกฎนะ อ่ะ ฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับก็เป็นเหตุและเป็นผลในทางหลักโหราศาสตร์ แล้วในทางหลักโหราศาสตร์ก็ยังมองไปถึงคำว่าร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือนเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางและภายในครอบครัวฉะนั้นในเดือนมีนาคมนี้อาจจะมีการเดินทางไปนู่นมานี่หรือการพบปะ ญาติมิตรอะไรได้หรือไม่มีโอกาสแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกับคนในครอบครัวร่วมสายโลหิตหรือไม่ก็แอบมีโอกาสแต่น้อยนะน้อยน้อยอยู่ แต่มันก็อาจจะมีความร้อนที่ร้อนทางต้องเดินทางไปนู่นมานี่บางคนอาจจะเดินทางไปถึงต่างประเทศนะครับหรือบางคนอาจจะไปเดินทางเพื่อไปการศึกษาเดินทางเพื่อไปทำงานก็ว่ากันไปขออย่างเดียวอย่าเป็นผีน้อยนะขออย่างเดียวเลยอย่าเป็นผีน้อยแล้วดวงดาวนั้นนะครับก็ยังมีดาวศุภเคราะห์ ฉายแสงถึงชาวกรกฎอย่างโดดเด่น นะครับและเดือนนี้ดาวศุภเคราะห์ซ้อก็บอกแล้วว่ามันเดินทางปกติละ ฉะนั้นพอมันเดินทางปกติมันก็ให้คุณแก่ดวงชะตา นะแต่ด้วยดาวพันธุนั้นเดินยังเดินวิกลคติอยู่ ซ้อก็เลยยังแอบห่วงว่าชาวราศีกรกฎนะครับจะมีความร้อนรนในเรื่องของการเดินทางแบบปัจจุบันทันด่วนอะไรหรือไม่หรือ มีหมายกำหนดการในที่จะไปนู่นมานี่อะไรหรือไม่จะต้องมีการเดินทางมีขึ้นหึงแต่ถ้าท่านใดจะซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับก็อาจจะยังไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยหรือใครที่กำลังจะรีโนเวทบ้านนะครับหรือใครจะขึ้นเสาองค์เสาเอกก็ยังอาจจะยังไม่ได้เห็นด้วยแต่ไม่ได้ห้ามนะต้องบอกงี้นิดนึงว่าไม่ได้เห็นด้วยแต่ไม่ได้ห้ามเพราะดวงดาวมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับและหลายๆคนนะก็อาจจะต้องบอกว่าเฮ้ย เรื่องของรถเรื่องของลาเนี่ยถ้าขับขี่อะไรก็ระมัดระวังนิดนึงมันไม่ได้บอกว่าอะไรที่ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นหรอกแต่มันก็แอบห่วงนิดนึงเนาะนะครับ ส่วนในเรื่องของความที่อาจจะต้องหมดเปลืองกับเรื่องของรถเรื่องของบ้านนะครับมันก็มีกลิ่นไออยู่เล็กๆเช่นบางคนก็อย่างที่ซอบอกบางคนอาจจะรีโนเวทบ้านหรือบางคนอาจจะ แบบ ตกแต่งบ้านนะครับหรืออาจจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านอะไรเงี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ ฉะนั้นก็ขอให้มันเป็นไปตามวงรอบของมันนะครับขอให้มันเป็นไปตามวงรอบของมันอย่าให้มันได้เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนจนได้เอารถขึ้นรถสไลด์อะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นว่าต้องต้องได้ขึ้นรถสไลด์อะแต่มันบอกว่าร้อนที่ร้อนทาง นะหลายๆคนนะครับอาจจะต้องมีการเดินทางแล้วดาวที่เกี่ยวข้องกับพันธุนั้นก็มีความแข็งแรง ดังนั้นใครจะซื้อรถซื้อบ้านเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านนะครับก็มีโอกาสหรือหลายๆคนอาจจะไม่ได้ซื้อรถซื้อบ้านเลยนะครับแต่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย อ่านะครับเช่นแบบเฮ้ยหมดสัญญาเช่าจากที่นี่แล้วไปได้ที่อยู่ใหม่ได้ที่ คอนโดที่เช่าใหม่หรืออพาร์ตเมนต์ที่เช่าใหม่อะไรเงี้ยอ่าก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ นะครับก็ค่อยๆดูกันไปเรื่องของการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวดีกว่าในเรื่องของปู่ปู่ย่าตาทวดหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือพี่พี่หรือน้องนะครับมีโอกาสที่จะบาดเจ็บล้มป่วยไหมมีโอกาสนะฉะนั้นก็ ท่านใดที่มีพ่อเฒ่าแม่แก่อยู่ที่บ้านนะครับจะอยู่ด้วยกันก็ดีไม่อยู่ด้วยกันก็ดีก็ บอกให้ท่านดูแลสุขภาพตัวเองเนาะแล้วก็โทรศัพท์โทรศัพท์ก็ตั้งเอาไว้ใกล้ๆตัวนะครับเผื่อมีอะไรฉุกเฉินจะได้เรียกคนมาช่วยได้ นะครับยิ่งคนแก่อยู่บ้านเนาะจะได้อยู่คนเดียวยิ่งน่าห่วงนะครับอาจจะต้องแบบตั้งเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินไว้ให้ท่านเช่นกดเลขตัวเดียวแล้วกดโทรออกเนี่ย มันสามารถโทรไปหาคนช่วยเหลือได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นผลดีนะครับก็มีโอกาสที่แบบเอ้ยแอบห่วงนิดๆนะแอบห่วงนะครับต้องใช้อย่างนี้เพราะมันมีกลิ่นไอของการเจ็บป่วยมันมีกลิ่นไอของการเจ็บป่วยอยู่แต่ด้วยดาวพันธุนั้นยังแข็งแรงนะครับยังดาวพันธุยังแข็งแรง ก็ยังเป็นผลดีอยู่กับดวงชะตาอยู่พอสมควรก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรแบบ ถึงขั้นสูญเสียซ้อมไม่ได้ห่วงตรงถึงขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าดวงชะตาของผู้หนึ่งผู้ใดมีดาวบาปเคราะห์เข้าไปทำมุมสัมพันธ์อีกก็อาจจะเกิดการสูญเสียได้นะฉะนั้นซ้อก็อาจจะพุ่งเป้าไปในเรื่องของสุขภาพมากกว่า ชาวกรกฎนะครับในช่วงนี้อาจจะวุ่นวายมาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึง กลางเดือนมีนาคมนะครับในเรื่องของ การ มีปฏิสัมพันธ์หรือการออกงานสังคม นะครับซองนู่นซองนี่นะครับหรือมี meeting ก็อาจจะเป็นไปได้นะฉะนั้นก็เอา ฝากไว้หน่อยหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงปลายปลายเดือนนะครับอาจจะมีโอกาสได้พบปะพบเจอคนที่หายหน้าหายตาไป นานนมกาเล แล้วก็ได้ บางคนอาจจะหายไปแค่ปีสองปีนะครับบางคนอาจจะหายไปเป็นสิบปีแล้วมาจ๊ะเอ๋กันมาเจอกันนะครับโดยเฉพาะ แฟนเก่า แฟนเก่า เน้นเลยนะฮะโดยเฉพาะแฟนเก่านะครับนะฮะเดี๋ยวกำลังควงกับแฟนใหม่นะครับไปเดินห้างไปช้อปปิ้งอยู่ จ้าเอ๋แฟนเก่านะครับทำหน้าไม่ถูกอะไรประมาณนี้เลยไหมมันมีโอกาสนะฮะหรือบางคนเนาะดาวคู่ชู้เล่นงาน นะครับ แฟนไปทำงานเราอาจจะไปจ้าเอ๋กับแฟนเก่าแล้วก็อาจจะไม่มี something wrong กันก็เป็นไปได้ นะฉะนั้นก็คงระมัดระวังนิดนึงนะโดนจับได้ก็ ถึงตายนะฮะไม่มีการรอลงอาญานะเรื่องนี้นะซอต้องบอกงี้ไม่มีรอลงอาญานะฮะมีถึงตายนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงที่จะเจอแฟนเก่า บางคนอาจจะเจอแค่เพื่อนเก่านะ บางคนอาจจะเจอแค่เพื่อนเก่าแต่ซอกลับมองว่ามีโอกาสเจอแฟนเก่าเลยนะ นะครับฉะนั้นก็ ให้ระมัดระวังตัวนิดนึงเนาะท่านใดที่อาจจะมีแฟนเก่าเยอะนะครับหรือมีเด็กเยอะอะไรเงี้ยอ่าไปเดินปุ๊บ นะจ้าเอ๋กันแล้วก็อาจจะ ไปต่อกันที่ไหนหรือยังไงก็ตอบยากนะอ่ะ ไปดูเรื่องเงินเรื่องทองกันดีกว่าดาวการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับจะมีกำลังในชะตาตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปตั้งแต่วันที่สิบสี่ นะครับมีนาคมฉะนั้นการที่มีกำลังในชะตาในทางหลักโหราศาสตร์ก็กล่าวอ้างไว้ดีนักดีหนาว่า เงินทองใดๆนั้นจะเข้ากระเป๋า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีดาวที่ทำให้มีรายจ่ายในดวงชะตาตน ฉะนั้นชาวราศีกรกฎท่านใดนะครับที่อาจจะต้องเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถนะครับย้ายที่อยู่หรืออาจจะต้องมีการเดินทาง หรืออาจจะต้องมีการ meeting ต่างๆนะครับเงินทองในกระเป๋าก็อาจจะต้องกระเด็นกระดอนนะและหลายๆคนนะครับเงินทองเนี่ยเขาเรียกว่าหมดเปลืองด้วยหน้าตาอ่าหมดเปลืองด้วยหน้าตาเช่น อ๋อเพื่อนเพิ่งถอยกระเป๋าใหม่นะฉันก็กลัวน้อยหน้าฉันก็ต้องถอยกระเป๋าใหม่ด้วย นะ คนที่ทำงานเขาซื้อโทรศัพท์ใหม่โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวจะโดนเกทับฉันก็ต้องถอยโทรศัพท์ใหม่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะครับเขาเรียกว่าหมด หมดเงินหมดทองกับหน้ากับตาของตัวเองนะครับนะฉะนั้นก็แล้วแต่เลยสุขใครสุขมันมันห้ามกันไม่ได้หรอก ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับดาวการงานไม่มีกำลังเลย ซอถึงบอกว่าให้ไปขอพรไหว้พระเถอะ นะครับพึ่งพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างนะเพื่อความสบายใจมันเป็นพลังบวกนะครับส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยได้ไหมหรือจะมีจริงไหมซอคงไม่ขอตอบ นะแต่ก็ควรจะไปไหว้พระขอพรนะครับแล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นช่วยดลบันดาลเพราะดาวการงานที่ไม่มีกำลังนั้นอาจจะเป็นผลเสียกับชาวกรกฎมากพอสมควรนะครับเดี๋ยวดาวนั้นจะเริ่มเดินดีก็คงต้องรอเดือนเมษายน นะครับดาวถึงจะเริ่มเดินดีฉะนั้นอดทนอีกนิดนึงนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยดาวนั้นก็ยังอ่อนกำลังและก็ยังไม่ได้อยู่ในการเดินทางที่ปกตินะครับยังเป็นการเดินทางแบบวิกลคติอยู่ ฉะนั้นก็คงอาจจะแอบห่วงนะครับแต่ก็ถามว่าจะต้องตกงงตกงานไหมหรืออะไรไหมหรือการงานเสียหายอะไรขนาดนั้นไหมคงตอบได้ไม่เต็มปาก นะครับท่านใดที่มีงานอยู่ก็กอดงานแน่นๆเนาะนะเพราะว่าในตรงส่วนของดวงดาวเนี่ยที่ทำไมซ้อถึงตอบไม่เต็มปากเพราะว่าดาวการเงินยังแข็งแรงตั้งแต่ กลางเดือนมีนาคมไปนะครับถึงดาวการงานจะไม่ได้โดดเด่นอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคในที่ทำงานนะครับบ้างอะไรบ้างแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังช่วยเหลือนะครับต้องบอกงี้นิดนึงถ้ามีมีปัญหาในเรื่องของการงานใดๆปรึกษางานกับผู้ใหญ่ได้ ส่วนในเรื่องของความรักความใคร่นะครับก็บอกแล้วดาวคู่ชู้เขาเล่นงานแล้วก็มีโอกาสจะเจอกิ๊กกับ รวมไปถึงนะครับดวงดาวนั้นก็บ่งบอกว่าดาวปัตตนินั้นอยู่ในทุสถานแก่ดวงชะตาตน ก็เลยเป็นเหตุและเป็นผลที่ซ้ออาจจะแอบกังวลใจว่า ในเรื่องของความรักความใคร่เนี่ย จะประคับประคองกันได้ดีแค่ไหนจะเดินทางไปได้ตลอดรอดฝั่งแค่ไหน หรือหลายๆคนจะเกิดปัญหาอะไรในเรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่จนต้องกลับไปหากิ๊กเก่าหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้ ขอให้โชคดี